คลิปนี้ครับเราจะมาคุยเรื่องของ นักเตะ ที่จะมาทดแทน 3 คนที่ได้รับบาดเจ็บ จากบทสัมภาษณ์ของอโมริมเมื่อวานที่ผ่านมาว่า 3 คนที่ได้รับบาดเจ็บหมดสิทธิ์ลงสนามที่เจอซิตี้ในวันพรุ่งนี้นั่นก็คือ ดาโลครับฟูลแบ็กขวาของเรา มาติอุส คุนย่าครับ เป็น กองหน้าฝั่งทางซ้ายนะครับแล้วก็ เมสันเมาส์ครับกองหน้าตัวเป้าที่โยกมาเล่นต่ำได้นะครับในวันพรุ่งนี้เรามาเดาใจโมริมว่า จะใช้ใครลงแทนทั้ง3คนนี้ครับ ผมคิดว่ายังใช้ระบบ 3-4-3 เหมือนเดิมนะครับขยับแค่ไม่กี่ตัวและไม่กี่ตำแหน่งนั่นก็คือ ฝั่งผู้รักษาประตูผมยังคิดว่าน่าจะใช้บายินดีเหมือนเดิมนะครับยังไม่กล้าใช้ แลแมนนี่เตะใหม่แน่นอนนะครับในความคิดของผมนะ3เซนเตอร์นะครับ ฝั่งทางด้านซ้ายก็จะเป็นลูกชอเหมือนเดิมนะครับตรงกลางเดลิกอันนี้พลาดไม่ได้ครับตัวเดลิกนี่ตั้งแต่ต้นฤดูกาลเล่นดีมากนะครับฝั่งทางขวาจะเป็นเดเนโยโร ฝั่งซ้ายครับดอกูครับ กลับมาเล่นเป็นตัวจริงในนัดนี้และฝั่งทางขวาที่จะได้มาแทนดาโลผมคิดว่าอาโมริมนะครับน่าจะโยกอามัดเดียโลครับ ลงมา เล่นฝั่งทางขวาที่จะได้เติมไปช่วยเอมโบโมในเกมลุกได้ อามัดมีความสามารถเฉพาะตัวครับลงมาช่วยเกมรับได้ ส่วนกองกลาง2ตัวครับ ผมคิดว่าบูโน่ เฟอร์นันเดสแมตช์นี้นะครับจะไม่ได้ยืนคู่กับคาเซมิโร่แน่นอน นี่คือความคิดของผมนะผมคิดว่าโมริมจะใช้คอบบี้เมนูครับยืนคู่กับคาเซมิโร่ แล้วโยกเอาบูโน่ เฟอร์นันเดสครับเล่นไป ขึ้นไปเล่นแทนมาติอุส คุนย่า นะครับแล้วฝั่งทางขวาก็เหมือนเดิมครับ เล่นดีมากตัวนี้เตะใหม่ของเราคือเอมโบโม ส่วนกองหน้าตัวเป้าครับมันถึงเวลากองหน้าตัวจริงตัวสำคัญแล้ว น่าจะได้ลง11ตัวจริงนั่นก็คือเบนจามินเชสโก แมตช์นี้ผมคิดว่ายังไงก็ต้องได้ลง11ตัวจริง เรามารอชมกันครับว่าเจอซิตี้พรุ่งนี้เราจะทำผลงานได้ดีขนาดไหนแต่ผมเชื่อเลยว่า แมนยูเริ่มที่จะดีขึ้นเรื่อยๆครับ เริ่มจะเข้าขาการเริ่มที่จะปรับตัวแล้วก็เข้ากับระบบเอมโมริมได้ แฟนๆก็รอกันหน่อยครับแมนยูของเราเดี๋ยวก็กลับมา ซ้อมการเข้าทำการทำประตูนิดหน่อยก็ได้ลุ้นแล้วครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดว่ายังไงกับ โค้ชอโมริมของเรากับระบบนี้ ผมว่าเป็นแนวทางที่ดีและแมนยูน่าจะกลับมายิ่งใหญ่ได้ สวัสดีครับ